<โ>ดย <laughs> วยอหยางลงโอ้ยี่เดี๋ยไปหยางน้ำไอทงตอนนี้ทางสเกซาเพิ่นกกำลังสบายดีสเกซาดยสบายดีกำลังเห็นหยางอยู่ยทนอมทาน,ทน,ทาน กาบสบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องมู่เพื่อนมือษทุกคนเนะาะบอกว่าซีอยู่ทางฟังลาวฟังไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะยินดีตอนทับทุก่านเข้าสู่ซองนานาแฟมิลีเ่เด้อเนาะมอนีกับทงางโซแสงก็ขึ้นมาเต่าท่านเนาะมากับลูกชายเนาะเซมอนสบายดีนะลูกสบายดีเอา้าสบายดีงามๆบ่ได้บอกสบายดีเลยดยว <laughs> มีคนอ้าวเพ่นเนาะมอนีกะ แ่ขึ้นมาต่อทานแล้วก็เลยวันเอาเพิ่นขึ้นมานำเนาะปกติเพิ่นจะอยู่กับป้าปัจจันกะอยู่กับพ่อเพิ่นเนาะแต่่ามือหนีมันนมีคนเอา ตอนนี้เฮาก็มาหอดเต่าทานแล้วเนาะโดยสบายดีสบายดีเด้อป้านางเบาสมบัติเนาะบ้านสิมาหาสบเกษาเพินน่นเนาะเพิ่นอยู่เต่าทานเบ<ว>าสบเกษา<ว>เดี๋ยวย่างไปหาปลาบุญมาหนึ่งกันเด้อเอาพักบัวแบงมาให้เพินพ่นเพิ่นใส่ใส่อ,อุ้มบังอุ้มบังตัวใหญ่ใส่ ตัวใหญ่ตัวใหยีคุยอุ้มไม่ได้ตัวใหญ่จะอุ้มไม่ได้ตัวน้อยคุยอุ้มได้คือไทยเลยอ้าว <c ười> <c ười> <c ười> น้องทงยัองอยูอ่นี่วะคือว่าไปอันนั่นละเด็ก <c ười> ประบนผักบัวแบ่งเข้าให้ครับแมนบอแมนตัวนี้บอ,อ,รอบรรบหรือบอแมนแมนน้อยกว่านี้อีกวะแม่นแม่ด้วยใกล้่ะน้อย สวยอย่างลงแม่ไ,ไปม <ไป S 1> โอ้ย,อยน้องธงพึ่งก็อยู่นี่เนาะตอนนี้เนาะส,ส,สบายดีเอาอย่างมาดิโอ้ยเอาพักบัวมาปานให้ป้าเพิ่นละอันนี้จะให้สัเกษีสา,าแกนหอมป้อมกับแกนผักกาดสัเกษสเพิ่นอยู่ตะขานอยู่ตานได้ยินว่าอยู่หันหละถามถามบางสมบัติเพิพน่นว่าอยู่เตาทานเจริญชี้ยงางไปหาเพิน่น แมนท้าถือมานี่กัไนหอมป้อมสองซองขึ้นหลายอย่าบ่ป้าตัวนั้นจะวานแล้ว่าแกนพักตัวเ้ามาให้ือวันวันพักซีบ่ไปบกไปเบิ่งส่วนป้าบอลุยากไปไซไปยางไปยางยาง าเหดบอฮดบอมื่อนีอากาศมันเห่นจักมันเป็นอะไรเนาะฟ้าฟ้ามันเป็นทึบๆเนาะมันนจากต๊นะชิมี่บอนต๊ึบๆากาศเพิลมแม่จะอ้วนไแมกุนักอ้นอ้าหมาผู้ใหญล่ะนี่หมาป้านางบ่ มาปะแตงเลยใด้ปินมาบ่แม่ขอขาขอขอข,อข,อขอเอาเมื่อได้บ่ลูกก็ไปทำเพิ่นเบิ้งแหละเพิน่นชี่ไห่าแม่ขอเอาเมื่อได้บ่แม่ขอเอาเมื่อได้บ่พุ่นเจ้าของเราอยู่พุ่นขออ,อ <laughs> ขออุม้มซื้อซาลูกเ่าเมื่อกระยาแม่นขน้ำปลาหม่อมพี่เจ้าเลยได้สองตัวแม่่าสิไปเอาอยู่มนันหาก็เกิดมา หาก็เกิดได้มองทิศนี่แหละโดยดอกไม้งามแ่งามบ่งมนี่งสใสาให้แม่เบิ่งดูอยู่สโดยงามาใชนี่งามน้ำลอยอยลอยลอยงามงาม เออมาตอนนี้ก็อย่าให้อุ้มบางแม่อุ้มนั่นแหละก็อยู่แม่ระวังตกน้องเด้อแม่เขาเขาได้ไปยูโบได้ปะแมนบ่ได้ไปเด้อจะอยู่นี่เด้อแม่แม่สีข้าวนายนี่แป๊บนึงเด้อเอาขอไปนั่นแหละขาวโบได้นะแม่บ่มีแห้งอุ้มเนาะอันนี้มันหนามมากลายหนึ่งอือเจ้าอยู่พุ่นอยู่ก็ไอ้ทงไปเอ้า โอ้หมักถั่วป้านี่แล้วเป็นอันหมากเมื่อละเนาะมึงไหมป้าเก็บกินเลยอ,อยู่ได้พ่อได้ตำมปาปะเป็นเมื่อทุกต้นแล้วได้เมื่อนั้นเฮามาหันหากก็เริ่มเป็นต้นเดียวงามหนาะสวนประบุนมีหมักเพชรเพิ่นก็เป็นหมักเพชรเพิ่นกัเป็นมากเลยเก็บกินได้แล้วามนี้นี่กินกระฝืนนี่ว่า,าแบบแซบเลยนี่ นี่ะบักทั่วหอมปากดาจะมันดอกบาดนี้อลุงแลว่าเก็บหอมมากินให้แม่ว่าเหมากสารีสะลอยนี่ก็จะนั่นก็เป็นมากม <laughs> ไปได้มาทางใดป่าน,นี่โอ้ยกันในมัน,น,มนไหรล่ะ นายวานมาเป็นหรอเท่ากับมีไดินในมันฮะเอออันนี้ผักกระโดนมันกินอ่ะป้่มกินเขาอมเงนอันนี้จ้ะที่ได้กินไม่ได้กินแต่ว่าเราเห็นแล้วที่ไปเห็นส่วนปลาแต่งให้ลาบกันบ่เอาลายหรอกอันนั้นคนป้างามแทยงามาเนาะยอดผักกระโดงอันนี้นี่ยผักกระโดงโคกเนาะคันผักกระโดงน้ำระบายมันชิมมนๆกว่านี้ อันซึ่งเจ้าตัดมันนี่มันกระแตกเนาะแหงตาแหงแตกกันบอพ่อละปะเขาเห็นแล้วครับโสกินกับลาบกินกับลาบปลาตองเนาะคุยโดยโดยพักเก็บพักเก็บพักเก็บพักแถวนี้ก็มีกกพักสมิกว่ะมีว่ะ บเขาอยากได้ไปปลูกเขาเห็นก็นจะปลูกอยู่ห้านกระเซนะงามแท้งามว่ะคุดเอาโคนมันเลยขาานาะอยู่ใส่ลหร อันทาถามเมื่อนั้นทาเห็นอยู่ห้านั้นทาอ,อยากได้เนาะถามก็เจ้าละ่าต้นหนึ่ง4,000บาทอ,อแน่มันแล้วแน่มันมันโกยากไหมเบอเออนอะงามสวนประบน่ะคนเก็ดพอได้เก็บกินพอบริซี่พับบิซี่อพันซี่อเ้อเอาเงินมาใช้โอ้ยหอมพันเดืยน 5, นี้ห้าพันนะนะป้าเอ้ยนับต้นก็ได้ bơm lục bơm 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 mẹ cho ôm nè ôm phải ôm đọc kì nè ôi đọc kì mẹ bố mì hèn ôm là cho ôm luôn ôi tay nhang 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 ôi đọc kì đọc mình mẹ mình mặc, ôm ôm vào, bốn đỉnh, bốn tỉnh, đọc kì hả? เมื่อยแล้วตอนนี้เห็นยังอยู่เต่าทานอยู่เนาะมาสิ้ยางไปหาสาเปซ่าอยู่เบื้องนั้น <c oughs> น,นี่เด๋ไปยางน้ำไอทงกะมาฮอดอันเต่าทานสาเปซ่าแล้วเนาะแม,ม่เนาะป้ามะก,กอกเจ้าคือเป็นหลายแท้ <c oughs> นี่เนาะอันนี้มันบอนเฮือนเก่าเพิ่อนอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปอยู่เฮือนใหม่เพิ่นแล้วแล้วแต่วันยังมาเผาธานอยู่นี่เฮ้ยฮะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกไปล้มเนาะตอนนี้ทางสเกซาเพิ่นก็บกำลังสบายดีสเกซาโอ้ยสบายดีกำลังเฮ็ดยังอยู่ผงธานผงธานเนาะน อันเตละมือ้ออะไได้ได้เจาะบางมีแต่โถมเพระาะไห้มันนนั่เป็นมันหัวอย่างนั้นวะเร่งเชือบุญบรรทัทดฮะเร่งเชือบุญบรรทัทดเล่งสชบุนบรรทัดซ่อมบุญบรรทัดนี่ขายดีบปะวลวนอะไรถักเสื้อผู้นิทานทันขาดตลาดเนาะขายดีมาแวะหาเจ้ามือใดกบ,บมีเวลาถ้าเอาแก่นพักมาให้เจ้ามีแก่นหอมป้อมกับแก่นผักกาด อันนั้นมื่อนั้นก็มาให้เขาประบลุนว่าชิไป้แย่เจ้ากำบรอเพราะว่ามื่อนั้นจะพัดอยู่เฮือนนุ้นเนาะจะบ่ได้อยู่นี่ในในควอมปลอมมันแม่นมีในหอมป้อมมันสองถุงในในในพักบัวบ่มีมีแต่ในหอมป้อมกับในาพักกาดในาพักการนายหอมในหอมป้อมสองถุงเอามานี้เด้ ป่าซื้อของลาวแหละอยู่อันนี้ผัดบะมีมือนั่นเอาให้ประบุนหันของลราเนี่ยผักแล้วมันมีมันใดปลาโบวแล้วปะนี่ยปลูกใส่อ่าอากาอันนี้หันเมนนอันผักอันนั้นผักกาดอันผักกาดซอมหันบ่กะตีนหมีโอ้ตัวนี้ผักกาดตีนหมีอันนี้ผักกาดซอมผักแล้วเนี่ยปลูกอยู่เฮือนพุ่นติแมนอยู่นี่ผัดหน้ามันไก่เนาะอยู่นี่เนาะแมนอยู่นั่นบุญญาติดไดซีบตระโดดเนาะแมน อนนาเผาได้จากมือล้อันนี้หะกระถ่มนี่วะเผาได้สามชิมือแล้ว้าได้สมชิมืออันอันนี้เนี่ยเอาน้ำโฮดให้มันเปียกเบาอาชิมือแล้ววะาม,วมาม,ม,มีสัญญาณอ่ะเมือ่อเมื่อจะกินข้าแล้วยังหิวอ่ะนะเพื่อนๆพูอันนั้มากกษตกับมมา เิ่นมากหมาด้โดยโดย,โดย,โดยสบายดีเด้อทางน้องทงเพิ่นกลจากเมืองเฮือนละเนาะแ <c oughs> มนฮาวันบาซิมานบนันกัเจ้ามาย้ายเครื่องขุงเจ้านะมาซิมาถ่ายคลิปบบทันพอดีมีมีคนมายิบเครื่องแล้วเฮาก็เลยวันรับคนยุ่พุ่นแล้วกับ่บได้มาแล้ว จักได้ไปชั่งเนี่ยเห็นหรือก็ได้ได้ขนมไข่บลรทงแล้วก็ม,มามากบุรุษคนใ<ด>นไทยในเมืองสวรรค์น,นี่บอกมาเ<น>พิ่นก็มาดุอยู่บ่หักกระมาห,ะห้ากรมาเออจักหน่อยเพิ่นก็สิี่คอยทยอยทยอยมาอีาเ<น>อกเนาะบ้านต้นกล้วยชกิสานะงามมาแถวามาไหมกล้วยทะนีไดดโดยต้องกล้วยเฮาก็ต้มก็มานี่แหละบ่อยู่เฮือนเฮาก็มีหัง่งอยู่เฮือนเฮากล้วยน้ำกล้วยทะนีอันมีหัง่งมันใบบ่ใหญ่คือของเจ้านะ ของเจ้าแล้วมันกานใหญ่ดิกานใหญ่กานฮึกเนาะอยู่เฮือนทันก็มีอยู่ห่างมันใบมันบูใหญ่ป่านนี้แล้วกะ็กล้วยน้าม,มันหลายอยู่เน,นาะมะกอ,อกเจ้าน่ะเป็นลายแท้อะวะด็อกตะกูเป้ไรเงบ้ยเจ้าเจ้าโบเก็บลงไปขายมาแต่ขายไปว่าฉันไล่ก่าฉันไล่คนกะนี่เนาะมะกอ,อกก็ใส่แจวกับให้แล้วแต่ บ,บอกขั้นเก็บไปขายนี่ก็ได้ได้เป็นเงินได้นี่นะเพราะ้ซื้อข้าวซื้อยังกินช้าว่าแล้วหว่าพังเหม่งมันชุกมันชุกน้ำบันสันชุกแล้วมันกระลนชุกแล้มันกระลนบอกเขาคือแบว่าได้ปะจนซุกแบบว่ามันเริ่มเิ่เหม่แล้วเขาก็เก็บนี่มันยังบ่เห่ม like ือนนี <that> ้นะมันล่นมันน้ำอยู่ได้หอล่าไปเหียบเบิ่งมันกระดั้นโอ้แบบว่ามันมันยังบ่ทานอันนั้นละมันกระลุน แต่ละมือหั่นชมเจ้ากินข้าวก่อนแล้วจังเมือว่ะหรือว่าเมือเฮ็ดกินอยู่พนอนดเอานอนอยู่นี่ว่ะแมนเสียงก็เปลี่ยนเด้อแม่พี่น้องมีเน้องแม่มาเกาะคนนดกแท้ดกว่างเป็นพ่วงอยู่กันยังไม่เนาะหนึงละมือนันเจ้าวอยู่เฮากับเฮากับมาเอาสะดวงแมนให้แล้วว่ะเอาไปใส่ตามัะหุงเด้อเราแล้วก็แมนให้เฮาพ่วงหนึ่งเอาหมดเลยพ่วงหนึ่งก็ได้ห้าหกหน่วยเอาเมื่อไหวห้งดีเมื่อไหวบ่มไหว เหมือนมันก็เป็นหน้ยนะบ่มใส่อันนั้นก็ได้บ่มใส่เอ็นย่างก็คุณว่าว่าบ่มไหวใส่ขวดข่าวคุณว่าใส่ขวดข่าวโอ้หนึ่งแล้วเราใส่ตัวเย็นไว้เห็นบ่กแต่เก่าจิ้วฮาวก็เคยเห็ุอยู่ได้ถามนั่นล่ะใส่กุ้งก็แซ่บเนื้อมันเนื้อมันชินนวลๆเวลาเอาหนึ่ง หนึ่งในการยีเดนัวดนวแล้วมันก็บริสุทธิ์อะไรแบนมันตลอดด้วยหากได้มันย่ำมันอนานมันหล่นกับมาเก็ตเนาะเนาะอ่าอะไรกต้นต้นคางอันมูอันกองมูอันประบนหรือมันบริดอกอันนั้นมันเป็นเป็นเป่นเขาเดียวอยู่ข้างมูประบนก็มีวะนี่มันมันทังมัเป็นหลายของแกเนาะตัวนี้บุปีแล้วมันเป็นดกอันน่ะช่วงเผาทานอลไรเป็นเจ้ามานนอนยี่พี่เลยเป็นบ่เจะสู้ทานก็ได้เมื่อไ ทุต่านแล้วก็เมื่อได้ขายจากสอบแล้วนานเพิ่นจำเงินเมื่อแล้วเหรอเห็นน้ำกับท่านชอบชอบได้ไรเดี๋ยวนี้จะขายซ้ำชิมหานะเร่งมะแลงเนี่ยมันชุดไให้มันนั่นมีหม้อบุ้งเลยฮาก็สร้างงานของประบนไว้อยู่ล้วเพิ่นนั้นเพิ่นไฮกระเจ้ามือนี้เพิ่นว่ากระจกได้ชิมหาสอบไรกระเจ้าเขาว่าเออคันจกมะออื่นอีกแล้วไว้ให้เฮา ยิ่ายประบุนเราเาอยู่เราว่าจงไว้ให้เคยแซงว่ะไลยเติบได้ของเรานี่ยทรไมได้ได้เห็นว่าเต้าเราอันเรียนมือนทางคอมมาเห็นคอมมี้เน่ยลอยปลายสอมแต่ของเราอันควัดไปกิได้เรึ่งละเนาะกล้ิดได้ครึ่งแล้วกิดได้ครึ่งลนอกากที่ท่านรีเลยุบมุนธาเนาะมุนธากะยังอยู่บดนกะยังมุที่เศร้ามนึมที่เศร้าีสนกรมแอนเศรษเศบกเคยเศษเ วันทีเช้าซีนี่เปิดบมดจักพว่าแม่แม่พูดแล้วไปตัดเครื่องนราเฮ้าค่ะเรา,า,เรามาเปิดงานนี่เด้เอ,อเนี่แลนะเออแล้วไปหาเฮาเมื่อนีแเราก็เลยว่าถ้ามีดว่าสีออกมาแลวพอดีพอดีกัลังขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องสามีนา้าเราว่า่ามาแม่ว่าสีออกมาแล้วเพิ่นพัดโรหาว่าลูกยูเฮือนบอ่บาแม่สิไปอเอาเครื่องไปยิบว่าก็ได้ท่า,าเพิ่นแม่เลย่ได้คลิปเมื่นน <laughs> อนี่นะ จเลยงวามาตามหลังเอาลูกเขาไปใส่็จละไปทางใดบุ๊เออนะเซมอนพูดหมดแหละว้าวสิได้ไปกันเดียวสันก้าวกันเดียวเซาเกสาสบายดีเด้อโดยสบายดีพ่อนให้เงินไม่รวยเด้อปีใหม่ปีเมืองโอ้ยสมพรปากหั่เครืองเข่าหลายอยู่ได้ช่วงนี้นะได้เยอะโดยขอบใจเด้อเฮาเมื่อก่อนเนอะนี่กะเผาทานอยู่แถวนี้แล้วมันเพิ่นเห็ดอาชีพเผาทานนี่มีหลายหลังอยู่เนาะ มีออ่าของสซาเกิสาแล้วกะของปานางปะะบุญเนะปานางปะะบนุนแล้วกะไม่เท่าน้องุงเนาะกับอันปลาแต่งเนาะอาแต่งเพื่อนห้องเนาะโดยเนาะตอนนี้เฮากะสิได้กลับแล้วเนาะ โดยสุดท้ายนี้เนาะก่อนจบคลิปกะขอขอบใจมูเพื่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่มาเบิงคลิปของเงินเฮาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแหงเด้อเนาะซื้อได้ขายหมานค้าขายล่ำรวยเนาะ,ะเจริญก้าวหน้านในหน้าที่การงานเนาะแล้วพบกันไหมในคลิปหน้าเด้อเนาะสบายดี